บทที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าข้าจะไปถามความผิด อยู่เหวินเฮาเล่าสถานการณ์สำนวนคดีหนึ่งรอบแต่ปิดบังที่หยวนชิงหลิงเป็นชันสูตรศพกับมีคนแจ้งเบาะแสความเคลื่อนไหวของโจจือ ไม่ใช่เป็นการต้องการแย่งความดีความชอบของหยวนชิงหลิงแต่เพราะมีอ๋องจี้อยู่ด้วยเขาไม่อยากให้อ๋องจี้รู้ว่าหยวนชิงหลิงเคยมีส่วนร่วมกับคดีนี้ ส่วนเรื่องที่มีคนแอบบอกความเคลื่อนไหวเขายังต้องสืบหาตอนนี้จึงยังทูลฮ่องเต้ไม่ได้ อ๋องจี้ได้ยินว่าคนรายชื่อโจจือสีหน้าท่าทีก็หมองลงทันที ฮ่องเต้หมิงหยวนพูดชื่นชมอยู่เหวินเฮาอย่างมากในใจของเขาโกรธเกลียดเป็นอย่างยิ่งแต่ต่อหน้ากลับยังคงพูดชื่นชม ก็ไม่มีกระจิตกระใจฝึกเขียนอักษรพู่กันจีนเป็นเพื่อนฮ่องเต้หมิงหยวนเขาออกจากวังมาอย่างโกรธเคืองตรงไปยังห้องพระชายาจี้ พระชายาจี้เพิ่งทานยาเสร็จแล้วก็นอนอยู่บนเตียงเห็นเขาเดินเข้ามาอย่างโกรธเคืองจึงถามขึ้นว่าท่านอ๋องเป็นอะไรหรือ อ๋องจี้จ้องมองดูนางพร้อมพูดขึ้นว่าเจ้ารู้ไหมว่าอยู่เหวินเฮาคลี่คลายคดีได้แล้วโจจือถูกจับตัวแล้ว พระชายาจี้ตกใจอย่างมากรีบลุกขึ้นมาพร้อมพูดขึ้นว่าเป็นไปไม่ได้ เดิมข้าก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้อ๋องจี้ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ พร้อมพูดขึ้นด้วยดวงตาเย็นชาว่าแต่ข้าได้ยินเขาเล่าเรื่องเกี่ยวกับคดีเขาจับตัวโจจือได้ที่วัดร้างนอกชานเมืองโจจือก็ยอมรับสารภาพผิดเกี่ยวกับเรื่องที่ฆ่าคน พระชายาจี้มองดูใบหน้าท่าทีที่สยองของเขาพร้อมพูดขึ้นว่าทำไมท่านอ๋องจะต้องมองหม่อมฉันเช่นนี้ อ๋องจี้พูดขึ้นอย่างเย็นชาว่าพระชายาทำไมโจจือจะต้องไปที่วัดร้างนอกชานเมือง พระชายาจี้อึ้งพร้อมพูดขึ้นว่าหม่อมฉันก็ไม่รู้หม่อมฉันป่วยอยู่หลายวันไม่ได้เรียกให้เขามาเลย สีหน้าของนางก็ค่อยๆเยือกเย็นขึ้นมาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงแทบไม่อยากเชื่อว่าหม่อมฉันเข้าใจแล้วท่านอ๋องกำลังสงสัยหม่อมฉันหม่อมฉันวางแผนเรื่องนี้ให้กับท่านอ๋องสุดท้ายหม่อมฉันก็ยก ความดีความชอบทั้งหมดให้กับอยู่เหวินเฮาใช่ไหม อ๋องจี้มองดูนางอยู่เนิ่นนานแล้วค่อยๆเผยยิ้มพร้อมกับพูดขึ้นว่าพระชายาไม่ทำเช่นนี้อยู่แล้ว หนึ่งรอดอีกคนรุ่งหนึ่งร่วงอีกคนล่มหวังว่าท่านอ๋องจะเข้าใจหลักความจริงนี้ที่หม่อมฉันทำไปทั้งหมดล้วนทำเพื่อท่านอ๋องหากท่านอ๋องสงสัยอะไรในตัวหม่อมฉัน จับมือที่เย็นเฉียบของนางไว้พร้อมพูดขึ้นว่าข้าพูดจาผิดไปพระชายาอย่าถือโกรธ เรื่องนี้เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน พร้อมพูดขึ้นว่าท่านอ๋องจะเข้าใจใครผิดก็ได้แต่ไม่ควรที่จะเข้าใจหม่อมฉันผิดหม่อมฉันอภิเษกกับท่านอ๋องมาสิบเอ็ดปีทุ่มเทจิตใจทั้งหมดที่มีเพื่อให้ท่านอ๋องได้ครองตำแหน่งองค์ชายรัชทายาท อ๋องจี้พูดขึ้นอย่างอ่อนโยนว่าข้ารู้ความตั้งใจของเจ้าดีข้าผิดไปแล้วอย่าโกรธข้าเลย พระชายาจี้เอ็นหัววางบนไหล่อ๋องจี้พร้อมพูดขึ้นอย่างอ่อนหวานว่าหม่อมฉันจะโกรธท่านอ๋องได้อย่างไรขอเพียงท่านอ๋องเข้าใจหม่อมฉันก็พอแล้ว อ๋องจี้ครุ่นคิดแล้วพูดขึ้นว่าเข็มอับพิษแทงเข้าสู่หัวใจตามหลักแล้วไม่น่าสามารถตรวจรู้ได้กรมการพระนครมีคนที่มีความสามารถถึงขั้นนี้เลยหรือ พระชายาจี้พูดขึ้นว่าเรื่องนี้ท่านอ๋องต้องสืบให้ละเอียด อ๋องจี้ปล่อยนางพร้อมลุกขึ้นพูดขึ้นว่าพระชายาพูดมีเหตุผลข้าจะรีบสั่งคนไปสืบเดี๋ยวนี้ อ๋องจี้หันหน้าเดินออกไปแล้วท่าทีเด็ดเดี่ยวมาก พระชายาจี้มองดูเงาแผ่นหลังของเขาด้วยแววตาซึมเศร้า หงซิ่วหญิงคนใช้เดินมาคิ้วขมวดพร้อมพูดขึ้นด้วยเสียงเบาว่าพระชายาท่านอ๋องสงสัยแล้ว พระชายาจี้พูดขึ้นด้วยเสียงเย็นชาว่าในเมื่อข้ายอมให้โจจือถูกจับ ก็ไม่กลัวเขาสงสัย ท่านอ๋องจะสืบรู้ความจริงไหม พระชายาจี้พูดขึ้นอย่างเยาะเย้ยว่าเขาสืบหาความจริงไม่ได้หรอก ทำได้เพียงแค่สงสัย ภายในใจของนางเยือกเย็น ที่พูดออกมาทั้งหมดเมื่อกี้ล้วนเป็นคำพูดที่พูดออกมาจากใจจริง เป็นสามีภรรยากันมาสิบเอ็ดปีวางแผนเพื่อให้เขาได้ครองตำแหน่งองค์ชายรัชทายาทแต่ตอนนี้เขาคิดว่าทุกอย่างอยู่ในกำมือแล้วคิดที่จะลงมือฆ่าข้า หลังจากที่ป่วยนางคิดถึงการกระทำทุกอย่างภายในจวนอ๋องหวยถึงแม้จะเคยเข้าไปภายในห้องจวนอ๋องหวยแต่นางก็รู้จักรักษาระยะห่างและก็ไม่เคยอยู่นานไม่ติดเชื้อได้ง่ายๆแน่ มีความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียวนั่นก็คือหลายวันที่อยู่ที่จวนอ๋องหวยเขาได้สั่งคนต้มน้ำยาให้กับนาง ใช้เวลาสืบอย่างยากเย็นถึงได้รู้จากข้ารับใช้ข้างกายของเขาว่าน้ำยาพวกนั้นที่ให้นางดื่มล้วนเป็นน้ำยาที่อ๋องหวยดื่มเหลือเตรียมที่จะเอาไปทิ้งผสมอยู่ด้วย รู้มาตลอดว่าเขาโหดเหี้ยมกลับไม่รู้ว่าเขาจะลงมือกับนางได้ลงคอ นางตายด้วยโรควัณโรคไม่มีใครสงสัยสาเหตุการตายของนางพ่อกับพี่ชายก็จะให้การสนับสนุนเขาต่อหากเขายังต้องเสียใจอีกฮ่องเต้ก็จะสงสารและก็เอ็นดูเขา เพราะยังไงนางก็ป่วยจนตายเพราะดูแลอ๋องหวย การเอาความดีความชอบนี้ยกให้กับอยู่เหวินห้าว นางทำไปเพราะไม่มีทางเลือก หากไม่กดดันเขานางก็จะสูญเสียความสำคัญไปอย่างที่สุด จะควบคุมเขาก็จะต้องให้เขารู้อยู่ตลอดว่าเมื่อไม่มีนางเขาจะต้องยากลำบากเป็นร้อยเท่า คืนนี้กรมการพระนครเฉลิมฉลองกัน อยู่เหวินห้าวดื่มเหล้าเยอะมากเพราะคืนนี้เขาไม่ได้ถือตัวถูกขุนนางกรมการพระนครชนแก้วอยู่ตลอดเผลอแป๊บเดียวก็ดื่มไปเยอะแล้วเยอะอย่างไม่ธรรมดา สวีอีส่งเขามาถึงหน้าประตูจวนเขาเพิ่งลงจากรถม้าก็กอดต้นไหวหน้าประตูไว้แล้วก็อ้วกเหมือนน้ำพุสวีอีมองดูอย่างอกสั่นขวัญแขวนมีคนตายเพราะอ้วกไหม อยู่เหวินห้าวอ้วกเสร็จแล้วค่อยมีสติขึ้นมาหน่อยชี้ไปที่สวีอีแล้วก็ก่นด่าว่าเจ้า ขับรถสั่นคลอนเกินไป สวีอียื่นมือพยุงเขาไว้พร้อมพูดว่าขอรับขอรับกระหม่อมสำนึกผิดแล้วเรากลับตำหนักเซี่ยวเยว่กันเถอะ อยู่เหวินห้าวสะบัดมือของเขาทิ้งพร้อมพูดขึ้นอย่างโมโหว่าเจ้าไม่ต้องพยุงข้าข้าจะไปหอเฟิงหยี ขอรับขอรับไปหาพระชายาสวีอีวิ่งตามมาเห็นเขาเดินเซไปมาก็เป็นห่วงว่าเขาจะหกล้ม ข้าจะไปเพื่อถามความผิดอยู่เหวินเฮาตะโกนพูดขึ้นว่านางถือว่านางเป็นใครชักสีหน้าอะไรใส่ข้า ท่านอ๋องท่านพูดเสียงเบาหน่อยสวีอีแทบอยากที่จะปิดปากกว้างของเขาไว้ นี่ถ้าพระชายาได้ยินก็จะต้องโกรธอีกแน่ อยู่เหวินเฮาเดินโซซัสโซเซก่นด่ามาตลอดทางมาถึงหน้าประตูหอเฟิ่งหยี ประคองต้นไม้หน้าประตูไว้แล้วก็อ้วกออกมาอีกรอบอ้วกจนแม้แต่ตอเป่ายังรังเกียจหลบไปอีกทาง แล้วก็ตะโกนพูดขึ้นต่ออีกว่านางมีสิทธิ์โกรธอะไรข้าไม่ควรที่จะตามใจนางตามใจจนไม่รู้จักฟ้าดินแล้วไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้านายอยู่ในจวนนี้ หยวนชิงหลิงออกมาตั้งแต่ตอนที่เขาอ้วกแล้วยืนอยู่ตรงหน้าระเบียงเห็นเขาอ้วกจนน้ำดีแทบไหลออกมาด้วยแล้วก็รู้สึกเป็นห่วง กำลังคิดที่จะเข้าไปประคองเขาก็ได้ยินเขากำลังก่นด่า นางยกมือออด มองดูเขาอยู่อย่างเยือกเย็น สิ่งของด้านหน้าอยู่เหวินเฮาสั่นไหวอย่างมากแต่เขาก็ยังมองเห็นหยวนชิงหลิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าระเบียงอย่างชัดเจน เขาเดินเข้ามาอย่างโซซาโซเซ่เดินไปพร้อมกับชี้ไปที่หยวนชิงหลิงและพูดว่าข้ามีเรื่องจะคุยกับเจ้า หยวนชิงหลิงพูดขึ้นอย่างเย็นชาว่าพูดมาเถอะ เจ้าตามใจใครจนไม่รู้จักฟ้าดินใครไม่เห็นเจ้าเป็นเจ้านาย อยู่เหวินเฮาพ่นลมหายใจยื่นมือจับหน้าผากหันไปชี้ต่อเป่าความปรารถนาที่จะเอาชีวิตรอดอย่างดื้อรั้นพร้อมพูดขึ้นอย่างจริงจังว่าเจ้าหมาตัวนี้แหละข้าไม่ควรที่จะตามใจมัน กล้ามากัดข้าไม่รู้จักฟ้าดินไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงไหม สวีอีอึ้งท่านอ๋องมีทักษะในการพูดที่ดีมากเมาจนขนาดนี้แล้วยังรู้จักเอาตัวรอดได้ขนาดนี้ ต่อเป่าไม่พอใจอย่างมากร้องขึ้นสองทีแล้วก็ไม่อยากที่จะสนใจถือสาคนขี้เมา อยู่เหวินเฮาใส่ร้ายต่อเป่าเศษศักดิ์ศรีของตนเองที่เหลือทำให้เขาไม่พอใจอย่างมากรู้สึกเสียหน้าพยายามยืนให้มั่นและพูดว่าข้ามีเรื่องจะพูดกับเจ้า หยวนชิงหลิงเห็นเขายืนอย่างไม่มั่นคงเท้าเอ็นเอียงร่างกายอ่อนปวกเปียก ได้เขามาพูดสินางเรียกสวีอีมาพยุงเขาเข้าไป พร้อมกับกระซิบสั่งลู่หยาไปต้มน้ำยาแก้อาการเมาค้างมาให้เขา สวีอีประคองอยู่เหวินเฮาแล้วก็รีบเข้าไปพร้อมพูดอธิบายกับหยวนชิงหลิงด้วยเสียงเบาว่าพระชายาอย่าได้ใส่ใจท่านอ๋องดื่มหนักไปแล้วอย่าเห็นว่าตอนนี้เขาดุที่จริงก็เป็นแค่เสือที่ไม่มีฟัน สวีอีเจ้าใส่หัวไปอยู่เหวินเฮาถีบก้นสวีอีหนึ่งทีโกรธอย่างมากเจ้าคนนี้เกลือเป็นหนอน สวีอีเอามือกุมก้นไว้แล้วก็วิ่งออกไป เขาประคองโต๊ะไว้ค่อยๆนั่งลงบนเก้าอี้ข้างโต๊ะเหมือนนั่งลงแล้วก็ง่วงนอนเวียนหัวง่วงอย่างมาก ไม่นอนไม่ได้ยังไงก็ต้องพูดกันให้รู้เรื่อง เขาพยายามลืมตาขึ้นจ้องเพ่งมองหยวนชิงหลิงเขานึกว่าตนเองเบิกตาโตเหมือนดั่งโคมไฟแต่หยวนชิงหลิงกลับเห็นเพียงดวงตาที่รีจนจะหลับ เขาตบลงบนโต๊ะอย่างแรงพร้อมพูดขึ้นว่านักโทษ ชีล้อหัวเราะออกมาอย่างทนไม่ไหวท่านอ๋องกำลังไต่สวนคดีหรือ บทที่หนึ่งร้อยห้าสิบหก สาเหตุ อยู่เหวินเฮาเอามือกุมหัวไว้พยายามรวบรวมสติของตนเองยกมือขึ้นอย่างไม่มีแรงอยู่หลายครั้งพร้อมพูดขึ้นอย่างไม่ชัดเจนว่าคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปให้หมด มามากับชีหลอจึงรีบพากันออกไปพร้อมทั้งปิดประตู อยู่เหวินเฮามองดูนาง อย่างค่อนข้างตื่นเต้นเจ้า เจ้าห้ามโกรธ หยวนชิงหลิงพูดขึ้นว่าข้าไม่ได้โกรธ เจ้าโกหกอยู่เหวินเฮาคิดถึงสถานการณ์คืนก่อนหน้านี้ที่ตนเองพบเจอ นางบอกว่าไม่โกรธสิแปลก เจ้าเมามากแล้ว เขาตบลงบนโต๊ะพร้อมพูดขึ้นว่าข้าไม่ได้เมา หยวนชิงหลิงมองดูฝ่ามือของเขาตบโต๊ะจนมือแดงบวมจึงพูดขึ้นว่าช่างเถอะข้าไม่โกรธแล้ว เจ้าตรงโกรธอยู่แน่ข้าไม่เชื่อเจ้าอยู่เหวินเฮากล่าวหาอาศัยเพราะกำลังเมาอยู่จึงระบายพูดออกมาว่าเป็นเพราะเจ้ากระยันขยอถามข้าข้าก็พูดปฏิเสธแล้ว เจ้าก็ยังรบเร้าถามอีก ได้ข้าผิดไปแล้วข้าไม่ควรถามหยวนชิงหลิงไม่ถือสาเขาสองวันนี้นางเองก็ทรมาน อยู่เหวินเฮาเริ่มเข้าสู่โหมดการพูดพล่อยว่าถามได้แต่อย่าขยันขยอข้าก็บอกแล้วไม่มี เจ้ายังไม่เชื่อยังจะถามอีก หยวนชิงหลิงก็อดไม่ได้พูดขึ้นว่าถ้าข้าไม่ขยันขยอ เจ้าก็ไม่ยอมพูดนี้ ข้าก็พูดแล้วว่าไม่มีในตาของเขาเต็มไปด้วยความขุ่นเคือง นางทนไม่ไหว จึงพูดขึ้นอย่างดื้อรั้นว่าแต่ความจริงเจ้ามี อยู่เหวินเฮาพูดขึ้นอย่างโกรธเคืองว่าไม่มีเพราะเจ้าหัวเราะเยาะข้าข้าก็เลยบอกว่ามี หยวนชิงหลิงอึ้งพร้อมพูดขึ้นว่าหมายความว่ายังไง อะไรคือข้าหัวเราะเยาะเจ้าถึงมีถ้าข้าไม่หัวเราะเจ้าก็จะไม่มีหรือ ไม่มีอยู่เหวินเฮาพูดขึ้นทีละคำแววตายังคงเต็มไปด้วยความกล่าวหา พร้อมขอคำชี้แจงหยวนชิงหลิงมองดูเขา อยู่เหวินเฮาคอหดถึงแม้จะมึนเมาแต่ก็ยังอดไม่ได้ที่จะร้อนไปทั้งใบหน้าและพูดขึ้นว่าไม่ว่ายังไงก็ไม่มี หยวนชิงหลิงโบกมือพูดขึ้นว่าได้ข้าเชื่อว่าเจ้าไม่มี เจ้าไม่เชื่อเขาหันมาพร้อมกลิ่นหึงเล่าหรี่ตาจ้องมองดูนางพร้อมพูดว่าผู้หญิงโกหก อดไม่ไหวนางตบโต๊ะเพราะเบิกตาโตพูดขึ้นว่าพูดมา เขาก้มหน้าก้มตาพูดขึ้นว่าไม่มีทำไมต้องดุขนาดนี้ องค์ชายทุกคนล้วนต้องมีนี่เป็นกฎธรรมเนียมภายในวังเจ้าพูดเองหยวนชิงหลิงพูดอีกครั้งอย่างเสียงดัง อยู่เหวินเฮาอึ้งไปสักพักแล้วพูดขึ้นว่าเสด็จแม่จ่ายเงินปลอบโยนเสด็จพ่อ ทำไมหยวนชิงหลิงอึ้ง อยู่เหวินเฮาหันหน้าไปอย่างเก้อเขินพร้อมพูดว่านางข้าหลวงคนนั้นอัปลักษณ์ หยวนชิงหลิงมองดูเขาอย่างแทบไม่อยากเชื่อหูของตัวเองและพูดขึ้นว่าอัปลักษณ์มาก เจ้าบอกว่ารูปร่างหน้าตาดีอย่างที่สุดไม่ใช่หรือ นั่นเป็นความเห็นของเสด็จพ่อแต่ข้าเห็นว่าอัปลักษณ์มาก อยู่เหวินเฮาพูดอธิบาย หยวนชิงหลิงค่อนข้างไม่อยากเชื่อแล้วพร้อมพูดขึ้นว่าแต่เจ้ายังจำได้ว่านางชื่อหลีเอ๋อ พูดคุยกันอยู่ในตำหนักเฉยๆสามวันใครจะจำไม่ได้อยู่เหวินเฮารู้สึกอยากอ้วกออกมาเป็นเลือดโกรธจนมึนหัวโกรธจนตาลายแล้ว ที่จริงหยวนชิงหลิงไม่ได้ถือสาเรื่องนี้แล้วแต่ผู้ชายวัยรุ่นปกติคนหนึ่งมีประเคนถึงขนาดนั้นแล้วจะแค่พูดคุยกันได้อย่างไร เจ้าไม่ได้รังเกียจที่นางอัปลักษณ์ แต่เพราะตอนนั้นในใจเจ้ามีฉู่หมิงช่วยใช่ไหมหยวนชิงหลิงถามขึ้น ไม่เคยคิดอยู่เหวินเฮาพูดขึ้นแต่ท่าทีค่อนข้างแปลกประหลาด หยวนชิงหลิงมองดูเขาพร้อมพูดขึ้นว่าคืนก่อนที่ข้าจะได้รับบาดเจ็บหนึ่งวัน เจ้ามีอะไรกับข้าเป็นครั้งแรกหรือเจ้าพูดความจริงออกมาข้าไม่โกรธ อยู่เหวินเฮาส่ายหัวพร้อมพูดขึ้นว่าไม่ใช่ หยวนชิงหลิงลุกขึ้นยืนหันตัวจะเดินออกไป อยู่เหวินเฮากระโดดขึ้นมาพูดขึ้นว่าเจ้าโกหกอีกแล้ว เจ้าบอกว่าจะไม่โกรธ หยวนชิงหลิงยื่นมือเปิดประตูอยู่เหวินเฮากระโจนไปหาด้วยความที่ยืนไม่นิ่งจึงล้มลงบนพื้นแต่ยังไม่ลืมที่จะพูดอธิบายว่าครั้งแรกเป็นฮองเฮาบังคับให้พวกเราอยู่ด้วยกันครั้งแรก เออ ใช่ หยวนชิงหลิงรีบประคองเขาขึ้นมาพร้อมพูดว่าข้าไม่ได้โกรธข้าแค่อยากดูว่าน้ำยาแก้เมาของลู่หยาเสร็จแล้วหรือยังข้าบอกแล้วว่าไม่โกรธก็จะไม่โกรธ อยู่เหวินเฮาก้มหัวแล้วก็กัดตรงข้อมือของนาง ไม่กล้าที่จะกัดอย่างแรงแต่ก็ไม่อยากเสียศักดิ์ศรีฟันค้างอยู่บนนั้นแม้แต่รอยฟันก็ทิ้งไว้ไม่ลึก พวกเราไม่ทะเลาะกันอีกแล้วทะเลาะกันแล้วในใจข้าทรมานมากเขามองดูใบหน้าของนางจ้องมองดูดวงตาของนางแล้วพูดขึ้นอย่างโศกเศร้า หยวนชิงหลิงพูดขึ้นด้วยแววตาอ่อนโยนว่าได้ พวกเราจะไม่ทะเลาะกันอีก กอดหน่อยอยู่เหวินเฮาอบกอดนางแบกร่างกายทั้งตัวกลับทับอยู่บนร่างของนางอย่างหนักจนล้มลงไป หยวนชิงหลิงหัวเราะพร้อมพูดขึ้นว่านี่เป็นบนพื้นมีอะไรก็ไปพูดกันบนเตียง เขาทับอยู่บนร่างของนางอย่างไม่ขยับ อยู่เหวินเฮาลุกขึ้นมาหยวนชิงหลิงตบหลังของเขา เสียงลมหายใจอย่างเป็นจังหวะดังขึ้นอยู่ข้างหูของนาง หยวนชิงหลิงปล่อยมือทั้งคู่ลงอย่างอ่อนแรงดียังนอนหลับอีก สุดท้ายก็ต้องเรียกสวีอีเข้ามาถึงสามารถขยับตัวเขาได้ หยวนชิงหลิงนวดแผ่นหลังของตนคนคนนี้หนักมาก น้ำยาแก้เมาก็ได้ดื่มตบยังไงก็ไม่ตื่น หยวนชิงหลิงจึงปล่อยให้เขานอน นางสวมชุดนอนแล้วก็หนุนอยู่ตรงหน้าอกของเขาไม่มีจริงหรือรังเกียจคนอื่นหน้าตาไม่ดี หญิง นางหัวเราะถึงแม้ความน่าเชื่อถือจะมีไม่มากหรืออาจเป็นเพราะกลัวนางโกรธดังนั้นจึงพูดโกหกแต่ไม่ว่ายังไงก็เห็นได้ชัดว่าเขาให้ความสำคัญกับนางมาก นางก็จะปล่อยวางได้แล้วจริงหรือ แต่ไม่มีจริงหรือ นางครุ่นคิดคำถามนี้อยู่แล้วก็ง่วงหาวค่อยๆหลับไป เมื่อนอนถึงกลางดึกเขารู้สึกได้ถึงมีมือคู่หนึ่งกำลังเคลื่อนไหวแล้วก็มีร่างกายที่หนักอึ้งทับลงมา นางลืมตาขึ้นยังไม่ทันได้พูดอะไรริมฝีปากก็ถูกประคบเหมือนดั่งไฟร้อนรุ่มกอดรัดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว นางหลับตาลงอีกครั้งไม่มีแรงต่อต้านง่วงมาก ริมฝีปากเลื่อนลงไปผ่านลำคอลงไปถึงไหปลาร้าแล้วก็เลื่อนลงไปอีกหยุดอยู่ตรงหน้าอกหยวนชิงหลิงหายใจเข้าลึกๆขนลุกหวาดเสียวไปทั้งตัว นางกอดแผ่นหลังที่แข็งแรงของเขาไว้หายใจเบาๆอย่างมีความสุขรับเอาความรู้สึกดั่งเปลวไฟอันอบอุ่นที่แผ่ซ่านอยู่ข้างใต้ ตอนที่สอดเข้าไปนั้นยังรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดเล็กน้อยแต่ก็เพียงเล็กน้อยไม่ช้าด้วยความเคลื่อนไหวของเขา คนที่ตกอยู่ในห้วงความมึนเมา หัวสมองแทบไม่สามารถครุ่นคิดทำได้เพียงกระทำลงไปตามสัญชาตญาณ ห้วงเสน่หาภายในห้องทำให้ตอเป่าที่อยู่ด้านนอกยังหดเข้าไปภายในรังหมา จากนั้นอยู่เหวินเฮากลับมีสติขึ้นมาอย่างมากเพราะเหงื่อไหลท่วมตัวทำให้อาการเมาดีขึ้น โอบกอดหยวนชิงหลิงริมฝีปากของเขายังนัวเนียอยู่ข้างหูของนาง หยวนชิงหลิงเหนื่อยอย่างมากจึงพูดขึ้นว่ารีบเข้านอน ไม่นอนไม่ง่วงเขาคลอเคลียพร้อมพูดว่าเจ้าไม่สนใจข้ามาสองวันแล้วข้าต้องชดเชย หยวนชิงหลิงดึงมือของเขาออกลืมตาขึ้นมองดูเขาพร้อมพูดขึ้นว่าจะไม่นอนจริงหรือ ไม่นอนแววตาของเขาลึกซึ้ง หยวนชิงหลิงหัวเราะอย่างเจ้าเล่ห์พลิกตัวขึ้นไปทับเขาไว้แนบชิดบนร่างกายของเขาพร้อมพูดว่าได้ สีดวงตาของเขากลับกลายเป็นน้ำตาลเข้มมองดูนางอย่างรอคอย ทำไมถึงไม่มีหยวนชิงหลิงยังถามเรื่องนี้ไม่หยุดแต่ก็อ่อยเขาริมฝีปากนัวเนียอยู่ข้างหูของเขา อยู่เหวินเฮาพูดขึ้นว่าข้าป่วยไง อะไรเป็นอะไรหยวนชิงหลิงหัวเราะว่าร่อยลมหายใจพ่นรถอยู่ข้างหูของเขาทำให้เขาใจเสียวสถานไปทั้งตัว ครั้งแรกคือเข้าห้องหอกับเจ้า ก็ยังต้องทานยาไม่ใช่หรือเขาพูดขึ้นด้วยเสียงเบา เหมือนเป็นเรื่องที่น่าอับอายมาก นั่นเป็นเพราะว่าเจ้าไม่ได้ชอบข้า เจ้าพูดเองหยวนชิงหลิงพูดขึ้น อยู่เหวินเฮาอบกอดนางพร้อมพูดขึ้นว่านางข้าหลวงอัปลักษณ์นั่นข้าก็ไม่ได้ชอบ จริงหรือ อยู่เหวินเฮาพูดขึ้นอย่างจริงจังว่าดังนั้นเสด็จแม่ก็เลยคิดว่าข้าป่วยจ่ายเงินไม่น้อยเพื่อซื้อมามาชี้แนะกับนางข้าหลวงเพื่อช่วยข้าปิดบังเสด็จพ่อ หยวนชิงหลิงไม่เข้าใจ จึงถามขึ้นว่าทำไมต้องปิดบังออกเสด็จพ่อตรงๆไม่ได้หรือ อยู่เหวินเฮาพูดขึ้นว่าหากด้านนั้นขององค์ชายมีปัญหา ก็จะไม่มีโอกาสที่จะได้แย่งชิงครอบครองบัลลังก์แล้ว